อมค่ะต้นหอมตอบว่าราศี ราศี ทำไมลูก
ทำไมอ่ะดูดิ
เอ่อถ้าเป็นนางเอกพระเอกเนี่ยเล่นแป๊บๆเดี๋ยวก็ไปแล้ว แต่ว่าคนใช้ต้องมีทุกเรื่อง
ได้ขยับวิทยาฐานะแล้วเว้ย
เป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นพี่เลี้ยง
เราดูเรื่องนั้นคุณเป็นคุณหญิงคุณนายอยู่นะ
มีบ้างป่าปลายค่ะส่วนใหญ่คนใช้จะดกเยอะ
แล้วแบบนี้ถ้าคนไม่ล้นใส่ไม่ได้นะ
คือคอตูมเอามาให้ก็ไม่รู้ใส่พวกนี้
คนที่พอดีพอดีเขาไม่ใส่กัน
แต่งตัวแมทมากเลย
แมทกับอะไรอ่ะ
แมทหน้าอย่าให้กูเห็นอีก
เอาดูพี่ตู่
ว่าพี่ท็อปเนี่ยเขาดูเป็นคนมีราศีนะครับ
แล้ว
ก็
อะไรหอมมันบอกให้กินคอลลาเจน
ราศีกับราคีใกล้กันมากนะคะพี่ตู่
คำถามมันคืออะไรนะครับ
อ่ะตายละเวนคำถาม
ทำไมถึงเลือกดิฉันป้ารวยคะ
ผมว่าหน้าคุณเหมาะสมที่เป็นคนรวยครับ
โอ้ยหอมกูไม่เป็นแล้วนะคนใช้อ่ะ
อ่ะขยับมาเป็นแม่นม
เออ
งานเยอะงานเยอะงานเยอะเอามาน้องแพท
โอ้โห ผมคนปากว่ะ
เยอะ
โดยส่วนตัวแพททำงานกับ กับแม่ท็อปบ่อยมากอะค่ะคือไปงานไหนก็เจอทุกงาน
เบื่อแล้วสิ
ทุกงานจริงๆจนรู้สึกมัน
เราไม่อยากเจอผู้คนคนนี้
ใช่
แต่แกมันก็ใช่ด้วยนะ
ดีใช่เก่งจริงๆเก่งจริงๆล่าสุดแพทได้ยินเขาอยากได้จักรยานคันละตั้งหกหมื่นอะ
ซื้อไหม
ไม่ซื้อยังไม่ซื้อไฟแนนซ์ยังไม่จัด ไฟแนนซ์ยังไม่จัดจักรยานยังไม่จัดอยากรออยู่เนี่ยจัดไปโดนแน่
ต้องมีตังค์ดิ
ตอนนี้จักรยานนะไม่สำหรับคนจนแล้ว
คุณไปขี่ในสุวรรณภูมิมาเห็นอยู่อ่ะไปส่องอยู่สองสามที
มากเลยอาชีพส่อง
แล้วยังไงแล้วยังไง
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทั่วไป
ฉันจะคุยเรื่องขี่จักรยานแล้ว
คุณไปรู้เขาอีกแล้วเหรอ
ไม่ส่องเขา
ทางอินสตาแกรมเนี่ยเขาแจ้งมาแล้วบอกว่าให้คุณเผา
อะไร ฉันอายุมากกว่าสิบห้านะ
อ๋อเหรอ
ฉันเล่นฉันมีสิทธิ์นะเว้ย
เขาบอกว่าเขาเห็นว่าอาจจะแก่ไปแล้วเขาบอกว่า
จาลิง
ฟันทิ ราศีที่ในช่วงนี้งานเยอะเงินแยะคือราศี มีนครับ
ในจังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่สมเหตุผลประการหนึ่งของชาวราศีมีนคือ งานเยอะ แล้วเงินแยะคำว่างานเยอะเนี่ยชาวราศีมีนมีเทพประจำตัวเทพประจำราศีคือเทพพฤหัสบดีและเทพพฤหัสบดีนี้ก็เป็นดาวเจ้าเรือนในภพกรรมะแปลว่าตัวเองกับงานเป็นดาวดวงเดียวกันที่เรียกว่ากายกับใจเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนที่ดีนะครับงานที่ทำถ้าชอบด้วยแปลว่าใช่ รักด้วยแปลว่าใช่ในขณะนี้ดาวงานที่ว่าโคจรในตำแหน่งเป็นมหาอุดในเรือนปุตตะ ก็แปลว่าอะไรงานกำลังจะวิ่งเข้ามาหาตัวเองงานจะมีความรุ่งโรจน์มหาอุดแปลว่ามาก ดาวประจำตัวดาวเจ้าเรือนการงานโคจรในราศีกรกฎ มีตำแหน่งเป็นมหาอุดในภพปุตตะปุตตะแปลว่าโปรเจกต์หรือโครงการมากมายเงินเยอะ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรอยู่ในเรือนการเงินอยู่ในห้วงช่วงสี่สิบห้าวัน ดังนั้นก็แปลว่าเดือนกุมภามีนาและเมษาโดยประมาณเนี่ยนะครับ ชาวราศีมีนเงินจะเข้ามามากมายถ้างานเยอะเงินก็แยะด้วยโดยสภาพที่สอดคล้องเกื้อกูลต่อกันก็สรุปว่าชาวราศีมีนเนี่ยต้องขยันต้องตั้งใจต้องทุ่มเททำในสิ่งที่ถูกต้องตามศีลธรรมและข้อกฎหมายเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้งานเยอะเงินแยะได้แก่ชาวราศีมีนฟันธงครับ
ดีใจด้วยนะทุกคน รวย
แต่ไม่ถึงช่วงจากนี้นะคะ
อ่าพุ่งพรวดเลยใช่ไหมคะ
มันอาจจะ สบายความรู้สึกมากขึ้นมันจะไปรับนู่นทำนี่มันจะเขาเรียกมันจะโฟล์มากขึ้นไงพี่
แต่จริงๆที่ตึงเนี่ยคุณผู้ชมก็ไม่ได้เพื่อตัวเองนะเพื่อลูก
โอ้ตอนนี้
ลูกน้อยหอยสังสองคน
สองคนใกล้จะเท่าไหร่แล้วคน
โตยี่สิบเอ็ดค่ะคนเล็กก็สิบหก
ยี่สิบเอ็ดนะคนโตยี่สิบเอ็ดนะอายุ
แล้ว
ลูกพี่พี่เป๊กหน้าเหมือนพี่เป๊กเลยตอนนี้หน้าเริ่มแบบรอ
แต่เป๊กหล่อกว่า
แต่ผมยี่สิบสองไงครับ
หิวนมไหมลูก
ไม่ต้องไปถามเขาไม่ต้องไปถามเรื่องหิวนม
เห็นเขาเหมือนลูกเอ็นดู
ดูแลลูกน้อยคนโตก็
ยี่สิบเอ็ด
ยังเรียนอยู่นะปีสามแล้ว
อยู่การโรงแรมที่ศิลปากรอินเตอร์นะคะบริหารการโรงแรม
บริหารการโรงแรม
คนเล็กสิบหกอยู่บางกอกเพรพเป็นโรงเรียนอินเตอร์
โอ้อย่างนี้ค่าเทอมก็กระหน่ำเลยดิ
ใช่ค่ะ
เสียงเปลี่ยนเลยผมชอบการเลี้ยงลูกของคุณพี่
พี่ลิง
การสร้าง
เอาไปใช้ด้วย
เอาไปใช้ด้วยก็คือการสร้างสิ่งที่ดีที่สุดเวลาคุณดูแลลูกนะเวลาคุณมีลูก การให้เขาเรียกให้วัคซีนกับลูกเนี่ยให้วิธีอะไรก็ไม่ได้นอกจากให้ธรรมะ
คือเรื่องของเรื่องเป็นแม่ที่ไม่ค่อยได้อยู่เลี้ยงลูกเพราะฉะนั้นการอบรมลูกเนี่ยถ้าเกิดว่าจากตัวเราด้วยเนี่ยเราทำเองแล้วเราก็ควรจะเอาลูกเนี่ยจูงเข้าวัดยังไงถ้าหลักเขาดีนะแกนข้างในเขาดีเราไม่ต้องไปกังวลอะไรมากคิดเป็นคิดดีอยู่ที่ไหนมันก็สามารถจะแยกแยะได้
บวชเนน
บวชหมดแล้วค่ะ
แล้วไปปฏิบัติธรรม เดี๋ยวนี้พวกเราห่างห่างห่างศาสนาไงไม่ค่อยเข้าวัดไม่ค่อยปฏิบัติธรรม
อะไรเงี้ยลูกไปรู้จักแก่นของศาสนา
ซึ่งพี่ที่หมดมาพี่ลิงที่พูดมาเนี่ยเป็นหลักการนะคะตัวเองทำไหม
ไม่ทำ
คุณคะ ข้อนี้ตอบถูกไปทั้งหมดห้าคน
คุณแจ็คคุณบอยคุณต้นหอม
พี่ตู่พี่แพทซึ่งลอกกันมา
อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเพราะเรามีเรื่องของ
อุบัติเหตุมาเตือนด้วยช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
ครับ